พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยกรณีสังคมตั้งข้อสงสัยการเสียชีวิตของนางสาวนิดาพัชรวีรพงศ์หรือแตงโมนักแสดงสาวชื่อดังอาจมีขบวนการสร้างพยานหลักฐานเท็จว่าตนเองขอยืนยันคดีดังกล่าวไม่มีการสร้างพยานหลักฐานเท็จอย่างแน่นอนแม้ว่านายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมจะออกมาเปิดเผยข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับคดีดังกล่าว ขณะที่ประเด็นที่นายอัจฉริยะได้มีการหยิบยกขึ้นมาตั้งข้อสังเกตโดยมอบหมายให้จเรตำรวจเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงและให้พนักงานสอบสวนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ตรวจสอบข้อมูลหลักฐานเพิ่มเติมในทุกประเด็นโดยเฉพาะร่องรอยบาดแผลที่พบบนร่างของผู้เสียชีวิตที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือแต่อาจเกิดจากของมีคมเช่นมีดนั้นประเด็นนี้พนักงานสอบสวนยืนยันว่าพยานหลักฐานในจุดเกิดเหตุไม่พบมีดหรือของมีคมที่พิสูจน์ได้ว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดบาดแผลดังกล่าวส่วนประเด็นที่นายอัจฉริยะกล่าวว่าอ้างมีตำรวจยศนายพลอักษรย่อวอแหวนที่รับผิดชอบคดีแตงโมมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับตนเองนั้นยืนยันว่าในฐานะที่ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติย่อมมีผู้ใต้บังคับบัญชาทั่วประเทศรวมกว่า 200,000 นายคดีการเสียชีวิตของแตงโมตำรวจมีการสอบสวนในรูปแบบคณะกรรมการสอบสวนชุดใหญ่และเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมทุกอย่างแต่กระบวนการสอบสวนคงไม่สามารถนำพยานหลักฐานต่างๆมาถกเถียงกันในสื่อสังคมออนไลน์ได้คดีนี้หากมีพยานหลักฐานที่ชัดเจนช่วงที่แตงโมตกเรือการสอบสวนคงง่ายขึ้นแต่เมื่อไม่มีพยานหลักฐานในประเด็นนี้ตำรวจจำเป็นต้องหาข้อมูลพยานหลักฐานอื่นมาประกอบเพื่อตอบข้อสงสัยในประเด็นดังกล่าวให้ได้พลตำรวจเอกสุวัสดิ์เปิดเผยว่าการสอบสวนยังไม่มีการตั้งธงการสอบสวนของคดีแต่ต้องทำไปตามพยานหลักฐานที่มีอยู่และคลี่คลายในแต่ละประเด็นเพื่อให้ตอบคำถามที่ตั้งไว้ได้เท่านั้นหากคดีแตงโมเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลจะมีการนำพยานหลักฐานไปต่อสู้คดีในชั้นศาลนั้นเชื่อว่าเมื่อศาลมีคำพิพากษาแล้วคดีจะคลี่คลายตอบข้อสงสัยของสังคมได้อย่างไรก็ตามส่วนสำนวนการสอบสวนนี้ตำรวจส่งกลับไปที่อัยการแล้วหลังสอบสวนเพิ่มเติมกว่า 20 ประเด็นตามที่อัยการให้ความเห็นมาแต่ยอมรับว่าหากมีประเด็นใดที่จำเป็นต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมให้รัดกุมมากขึ้นสามารถสอบสวนเพิ่มเติมได้ในอนาคต